สวัสดีครับอดิศักดิ์ออนทัวร์ DIY ง่ายๆสไตล์บ้านๆครับ วันนี้ผมจะมาทำไม้กวาดหยากไย่นะครับ จากขวดน้ำดื่มน้ำอัดลมนะครับ น้ำดื่มน้ำอัดลมไม่ควรนำมาทิ้งนะครับ เรามาทำประโยชน์ครับ มาทำเป็น ไม้กวาดหยากไย่นะครับ เป็นวิธีทำง่ายๆสไตล์บ้านๆเหมือนเดิมครับที่ทำเป็นยังไงนะติดตามชมครับ ก่อนอื่นแล้วก็มีขวดน้ำอัดลมนะครับ ใช้อยู่ประมาณ 10-15 ขวดนะครับก็แล้วแต่ ท่านที่จะมีเยอะมีน้อยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ มาปาดของก้นของขวดนะครับวิธีทำเส้นใยนะครับ เส้นใยของ ไม้กวาดของเรานะครับ นำกรรไกรนะครับ ตัด ก้นขวดนะครับ แล้วก็ตกแต่งให้มันก้นขวดของเราเรียบเลยนะครับ วิธีทำเส้นง่ายๆครับ ก็ใช้ฝาขวดนะครับ ใช้คัตเตอร์นะครับ แบ่งครึ่งนะครับ แบ่งครึ่ง นะครับ ก็หัก นะครับ พับตรงกลางนะครับ ใช้คัตเตอร์นะครับ เจาะ ให้มันทะลุถึงกันนะครับ นี่เลยได้แบบนี้ครับ หลังจากนั้นนะครับ ใช้ มีดที่เราเตรียมไว้นะครับ แล้วก็ปาดเข้าไปที่ขวดนะครับ แล้วก็ดึงครับ ดึงก็สามารถเป็นเส้นออกมาได้ครับ เป็นเส้นยาวๆแบบนี้เลยครับ นี่ครับเป็นวิธีทำเส้นง่ายๆครับ พอได้เส้นแล้วนี่ครับ ก็ตัดประมาณ 10 ถึง 15 ขวดนะครับ หลังจากนั้นใช้แผ่นกระเบื้องนะครับ ถ้าไม่มีแผ่นกระเบื้องก็ใช้เป็นไม้นะครับ ใช้เชือกนะครับ เอาเชือกนะครับมาพันกับ แม่แบบของเรานะครับ ก็เป็นวิธีทำเส้นไม้กวาดนะครับ ถ้าเส้นใดมันสั้นก็เราจะต่อได้นะครับ ก็ตกแต่งที่ ข้อต่อของเรานะครับ ก็ตัดให้เรียบร้อย สังเกตว่าเส้นมันจะไม่แข็งตัวนะครับ มันจะ อ่อนๆเราก็ใช้ไดร์นะครับ ไดร์เป่าลมร้อนนะครับ ใช้ไดร์เป่าลมร้อนถ้าไม่มีไดร์นะครับ ก็ใช้เป็น วิธีต้มน้ำนะครับ ต้มน้ำเดือดนะครับราด หรือนำไปต้มเลยก็ได้ครับ หรือใช้แก๊ส ไฟแก๊สเป่าก็ได้นะครับ ให้มันแข็งดูนะครับ หลังจากที่เส้นของเรา แข็งตัวนะครับ ก็ใช้คัตเตอร์ตัดนะครับ ผมจะตัดฝั่งเดียวก่อนนะครับ หลังจากได้เส้นแล้วก็ ผมจะทำการแบ่งนะครับ แบ่ง ให้เป็นมัดๆนะครับ ก็แบ่งเป็นมัดนะครับ ใช้หนังยางนัดรัดไปก่อนนะครับ ก็ทำแบบนี้ไปประมาณ5มัดนะครับ พอได้ มัดเสร็จแล้วก็ เพื่อความแน่นหนานะครับก็ใช้ลวดนะครับ ใช้ลวดมัดทีหนึ่งครับ พอได้ครบทั้ง5มัดแล้วครับแล้วก็ตัด ตรงที่ หัวของ เส้นไม้กวาดของเรานะครับ ตกแต่งให้มันเรียบนะครับ มาใช้กรรไกรตัดง่ายๆครับ อุปกรณ์ต่อไปก็เป็น ใช้ขวด นะครับ ขวดน้ำอัดลมนะครับขวดเล็กๆครับ ก็ทำการแกะสติ๊กเกอร์ออกให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นเราก็ใช้เลื่อยนะครับตัดตรงคอของขวดนะครับ เพราะว่าตรงนั้น มันจะแข็งมากนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราใช้กรรไกรนะครับ ตัดมุมนะครับ มุมก้นของขวดนะครับ ขวดนี้เป็นประมาณ 5 มุมนะครับ หลังจากนั้นก็ใช้คัตเตอร์นะครับ ตกแต่งให้มันเป็น สวยๆหน่อยนะครับ เพื่อเราจะ ยัด เส้นไม้กวาดลงไปนะครับ หลังจากนั้นใช้ท่อ PVC หรือว่าท่านใดที่มีไม้ไผ่แล้วก็ใช้ได้เช่นกันเดียวกันครับ ก็ ยัดเส้นเข้าไปครับลักษณะนี้ครับ ก็จัดทรงจัดระเบียบให้เรียบร้อยนะครับ พยายามแบ่งให้เท่าๆกันนะครับ หลังจากนั้นเราก็ใช้ ไดร์เป่าลมร้อนนะครับ เป่าขวดนะครับให้มันหดตัวเข้าไปกับรัดไม้กวาดเอาไว้เลยครับ รัดท่อเราไว้เลย ให้มันหดตัวนะครับ นี่ครับเรียบร้อยมันจะรัดเข้าไปกับท่อของเราแบบแข็งแรงนะครับ หลังจากนั้นเราก็มาตกแต่งนะครับ มาตกแต่งตรงส่วนเกินของ ปลายไม้กวาดของเรานะครับ ใช้กรรไกรตัดนะครับ ตรงไหนที่ไม่สวยก็ สามารถ ตัดแต่งได้นะครับ ตัดออก นี่ครับเราก็ได้ไม้กวาดหยักไย่นะครับ เรียบร้อยนะครับ เราไปใช้งานจริงกันครับ สำหรับด้ามก็ใช้ไม้ไผ่ต่อขึ้นเป็นกวาดหยักไย่ได้นะครับ ก่อนที่เราจะไปใช้งานต่อ ยึดน็อตหนึ่งตัวครับเพื่อความแข็งแรงทนทานนะครับ ใช้กวาดใบไม้นะครับได้นะครับ กวาดหน้าบ้านได้ สำหรับที่ไปต่อกับ กวาดแจ้แล้วก็ใช้ไม้ต่อนะครับ กวาดตรงที่สูงๆก็ดีมากเลยครับ ถือว่าแข็งแรงทนทานนะครับใช้ได้นานๆนะครับ สำหรับคลิป ทำไม้กวาดหยักไย่นะครับ จาก ขวดน้ำอัดลมก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเห็นคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ